ฮัลโหล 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 <laughs> มาแล้วครับ สวัสดีครับผม IceRockZA คุณซ่ามาแคสเกมเมอร์วันนี้ครับโซเชียลไฟเตอร์สไตล์ผมวันนี้ผมจะมา Player Game InZone Online นะฮะ part ที่หนึ่งนี่เป็น part แรกเลยนะครับผม เกมใหม่ของค่าย Winner Online นะครับผม แต่ผมเห็นในประกาศบอกว่าเปิดเปิดเต็มรูปแบบวันที่ สิบเก้า เดือนนี้นะฮะ เดือนเมษายนครับผม ก็ผมก็เข้าไปในตัวเกมนะ เออ ผมก็โหลดมาแล้วก็เข้าตัวเกม เออ มันอัปเดตเนี่ย เออ อัปเดตก็รอพักนึง ก็เข้าได้เลยนะ แล้วก็ดูเซิร์ฟมันด้วยว่าเซิร์ฟเออปกติดี ก็เลย จะมาลองเข้าดูว่ามันเข้าได้อยู่หรือเปล่า <laughs> ลองก่อนนะ เดี๋ยวสลัดก่อน โอเคเข้าได้แล้วฮะ แค่หน้า login แม่ง frame rate ตก สามสิบ แปลกจัง กินสเปคขนาดนั้นเลยเหรอ ชื่ออะไรเดียเดี๋ยวขอคิดก่อน <laughs> ใช้เวลาคิดอีกอะโอเคครับผมก็ตั้งชื่อเรียบร้อยแล้วผมใครอยากเล่นด้วยก็ add มาแล้วกันนะ นี่อีไตอีย่าชื่อโคตรมงคล อ่าผ่านด้วย <laughs> อะไรเนี่ย อ๋อ ประเภทคุม control หมอบกด Q กด Q ไม่แน่ใจว่าเป็นไอ้นี่หรอ แต่ผมเลือกเป็นคลาสสิกแล้วกันนะ เพราะว่ากดกด control แล้วมันจะหมอบไง คือคือนั่งแหละ นั่งนั่งนั่งขี้แหละ นั่งยองๆนะผม กดกด Q ก็เปลี่ยนอาวุธ แล้วก็กด E ก็คือการเขาเรียกว่าอะไรการกดปลด ซี โฟ อะไรอย่างเงี้ย เออ เปิดระเบิดอะไร เอ้ย เปิดประตูอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เปิดระเบิด <laughs> งงเลยฮะ แต่แต่ผมเห็นประกาศบอกว่าแจกปืนนะผมแจกปืน โอ้ปืนไม่ถาวรว่ะคำสั่งดำเนินดำเนินการพื้นฐานยิงต่อสู้ใช้ไอเทมสนับสนุนค่าต่อเนื่องโอเคถ้าซ้อมแล้วก็จะได้ของรางวัลเรียนรู้เลย <laughs> เริ่มเรียนเลย เริ่มเรียนเลย ไม่ค่าไม่ได้ค่ะ <laughs> โอเคอ๋อแต่จริงๆภาพเกมนี้มันก็ไม่ได้สวยมากหรอกแต่
ขอต้อนรับทหารใหม่ครับพวกคุณจะเริ่มต้นจากที่นี่
แต่ว่าความมันนี่ก็ คงคล้ายๆกับเกม Line of Sight อะไรประมาณนี้ครับผมมีเลงนะมีเลง
ตามรถ เข้าศูนย์ หากอยากจะเป็นทหารที่เก่งที่สุด
นะ
จะต้องผ่านการฝึกฝนอย่างหนัก
ค่ะ
ก่อนอื่นฝึกการเคลื่อนไหวก่อน
ค่ะ เอาให้เดินตรงไปเหรอก็มันบอกว่า ดับเบิลยู เอ เอส ดี อ่ะก็เดินตามเนี้ย อ่ะจริงมั้ยล่ะ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
ตอนนี้คลานต่ำๆเอาไว้
หมอบลอดลอดช่องแอร์นะครับผมจะเป็นผีช่องแอร์ละจังหวะนี้ โอเคตามพิกัด
ใช้ท่าคลานสามารถผ่านช่องทางเล็กๆอย่างช่องแอร์ได้
โอ้โห ปกติผมถนัดกดปุ่ม Z นะเนี่ยโดดคาอะไรอย่างเงี้ยเออติด Call of Duty อย่างเงี้ยถ้า Call of Duty กดกด Z อะไรเงี้ยเออผมไปตั้งค่ามาอะไรประมาณเนี้ยผมถนัดกด Z ได้เออตั้งค่าได้ไหมเนี่ยตั้งค่าเอ้ยได้อยู่ได้อยู่อุ้ยโอ้โหเดี๋ยวขอปรับแป๊บนึงนะ โอเคครับผมก็ปรับไม่มีอะไรมากครับผมปรับแค่หน้าจอก็พอครับเพื่อลดลดการกินสเปคในการถ่ายนะครับเพราะว่าถ้าปรับเป็น หนึ่งพันหกร้อย นี่คือมันจะกินสเปคมากเลยนาทีละสองจิกมั้งแต่ผมจำได้แค่เจ็ดแบบแค่ถ้าตั้งค่าเจ็ดร้อยยี่สิบก็ก็นาทีละจิกอะเออนาทีละจิกเลยผม
ข้างหน้ามีสิ่งกีดขวางขนาดใหญ่
ทดสอบมาแล้ว นะ
สามารถปีนข้ามผ่านไปได้
โอเคปีนข้ามได้ฮะ
เมื่ออยู่ในพื้นที่อันตรายและหาที่หลบภัย
เหมือน Call of Duty อะไรประมาณเนี้ย
ใช้ความรวดเร็ว ในการหลบหลีกกระสุนของศัตรู
นะฮะ หลบหลีกอะไรเคยวิ่งพุ่งอย่างนี้มาแล้วครั้งหนึ่ง <laughs> กด V โอ้โห Call of Duty สี่แล้ว
ทำได้ดี รีบไปยังสนามฝึกต่อไป
<laughs> กด V คือกด
เริ่มการฝึกช่วงที่สอง
กด F ไม่ได้หรอวะ <laughs> คือถนัดกด E อะไรอย่างเงี้ยเออใช้มีดเออเดี๋ยววันหลังไปตั้งค่าใหม่ก่อน <laughs> เดี๋ยวไป part หน้าแล้วกันเดี๋ยวไปตั้งค่าใหม่ก่อน
ตอนนี้เราจะเริ่มการฝึกยิงแล้ว
ค่ะค่ะ
เตรียมยิงตรงนี้มีอาวุธปืนที่มีชื่อเสียงมากมายแสดงอยู่ เลือกอาวุธที่คุณถนัดได้เลย
มีปืนอะไรมั่งคะโอ้ปืนจากประเทศจีนนั่นเลยเนี่ยปืน คิว บี ซี นะ คิว บี ซี ติดกล้องด้วยฮะ เอ คอก กล้อง เอ คอก เอส เค อ่า เฮ้ยแต่ปืนนิ่งเนี่ย เฮ้ยอารมณ์ Line of Sight อะไรประมาณเนี้ยเอออารมณ์ประมาณนั้นอะคือปืนนิ่งมากอันนี้เป็นตะกุนวยหัวคอฟนะฮะอันนี้ซองร้อยนัดอันนี้ เอส เอ็ม จี อ่าพวกพีพี
ตอนนี้เริ่มการฝึกจริงใช้ระดับความเร็วสูงสุดเอาชนะเป้าหมายที่ค่อยๆปรากฏตัวทีละหนึ่ง
เดี๋ยวนะถ้าผมใช้ เอ็ม โฟร์ มันจะนิ่งไหม เฮ้ย เอ็ม โฟร์ ก็โอเคนะแต่ว่าทำไมมันดีดอารมณ์ดีดเหมือนในเกม พี บี เลยพวกปืนอาร์คอะไรเงี้ยเออดีดซ้ายดีดขวาเงี้ย แต่นิ่มกว่าแต่นิ่มกว่า ทดสอบปืนกันนะ อันนี้ทดสอบปืน เอ็ม โฟร์ เอ วัน นะฮะ อ่ะยิงรัวกันเลยนี่ยิงชุดหนึ่งเอาแล้วลองยิงทีละสามนัด โอเคผมจะจำไว้ผมจะยิงทีละสามนัดเพราะว่ามันโอเคว่ะยิงทีละนัดอ่ะ ก็โอเคนะอ่ะเดี๋ยว again again ก็โอเคเออเออได้ได้ได้อยู่เออดีดีชอบชอบ ชอบเกมยิงประเภทแบบระบบคล้าย Call of Duty อะไรอย่างเงี้ยเออ Battlefield เงี้ยชอบ อย่างเงี้ยสองแบบอย่างเงี้ยเออ ปืนเนี้ยอ่ะเดี๋ยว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 ขออนุญาตยิงยิงล้อกัน แต่นี้เปอร์เซ็นต์การดีดซ้ายดีดขวาอันนี้มันดีดเป๋ไปเยอะหน่อยนะอ่าลองยิงทีละสามมา ผมแนะนำให้ยิง ยิงชุดๆเลยดีกว่า แบบให้หมดแม็กเลยดีกว่า ถ้ายิงทีละสามนะมันจะ สายแบบปวดหัว สายแบบปวดหัวมากอะแต่ก็แม่นนะ ทีละนัดอะ โอเค วันนี้มารีวิวปืนก่อนนะ ก่อนจะไปทดทรงทดสอบอะไรประมาณนี้นะ อ่ะ เอส เอ็ม จี เอฟ พี พี สองพัน โอ้โห ทำไมนัด <laughs> ทำไมอีสองนัดสุดท้ายมันดีดไปขึ้นงั้นนะ ก็ ก็โอเค แต่ทำไม แต่ทำไมสองนัดสุดท้ายมันขึ้นไปขึ้นลอยงั้นนะ ยิงทีละนัดนะ แบบรัวๆนะ เร็วๆนะ ก็โอเคดี ต่อไปก็ร้อยนัด มา ดอท โอ้โห ดอท โคตร โคตรจิ๋มมดอะ แบบเล็งนะ นี่แบบเล็งนะ เออ แต่นิ่งดีว่ะ อ่ะ ทีละสามนัด ก็โอเคดี ใช้ได้ ใช้ได้ อันนี้แบบไม่คุม ไม่คุมปืนนะ ยิงแบบทีละนัดนะ อ่ะ ต่อไปลูกซองอะ ซองชักเปล่าวะ ออโต้อะ โอ้ย โอ้โห แนะนำอย่ายิงรัวค่ะ โอ้ แต่เวลาจะระหว่างใส่ลูกยิงทันทีไม่ได้เลยเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวดูนะ เนี่ย มันจะอย่างนี้เลย มัน มันไม่ได้เหมือนเกมอื่นอะ <laughs> พวก X ชง X Shot อะไรเงี้ย ถ้าเป็น X Shot คือแบบยิงไปแล้วอะ <laughs> ดากูนวยหัวคอป นี่ยิงรัวนะ นี่ยิงรัวนะ กดชิปกั้นหายใจได้ค่ะ โอ้ย ปืนเกียร์นะเนี่ย ไป เข้าสู่บทเรียน โอเค ถนัดกระบอกนี้สุดแล้ว กระบอกไหนติดกล้องอะชอบหมดอะ เล็ง อ๋อ นี่ยิงแบบ ยังไม่เล็งก่อน ยังไม่เล็งก่อน
การยิงแบบทั่วไปเป้าเล็งจะมีขนาดใหญ่ไม่เหมาะกับเป้าหมายในระยะไกล
รู้แล
เป้าหมายระยะไกลต้องใช้การเล็งเพื่อความแม่นยำ
้ว รู้ตั้งแต่เล่น เอส เอฟ สอง แล้วค่ะ <laughs> เอส เอฟ สอง มันก็เคยบอกอย่างนี้อยู่ ตอนเวลาฝึกอะไรอย่างเงี้ย ยิงตัวแม่งเลย
ปืนส่วนใหญ่สามารถยิงทะลุสิ่งกีดขวางบางชนิด
เฮ้ย ยิงทะลุได้ด้วย
ไปยังเป้าหมายด้านหลังได้
เฮ้ยชอบชอบชอบ ระบบแบบ Call of Duty แล้วเนี่ย มาอีกแล้วเนี่ย <laughs>
คอยสังเกตกระสุนในแม็กอยู่เสมอ เปลี่ยนปืนจะเร็วกว่าเปลี่ยนกระสุน ในสนามรบมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา พลังของ Grenade Launcher จะแรงมาก หลังจากที่ยิงลูกระเบิดใส่เป้าหมาย จะทำให้ศัตรูรอบข้างจำนวนมากได้รับบาดเจ็บไปด้วย
เฮ้ย ปืนอะไร
ยิงจากตำแหน่งที่ตั้งของอาวุธ คลิกหนึ่งอีกครั้งจะเปลี่ยนสถานะเป็นยิงระเบิด
เอช เค เปล่าวะ เมื่อกี้นะไม่ได้อ่านนะ ขออ่านหน่อย เอาเปลี่ยนไม่ได้อีก โอ้โห เอางี้เหรอ ง่ายไปป่ะ <laughs> คือแบบไม่พุป๊อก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 อะไรเลยเหรอ
ต่อไปจะมาดูพลังระเบิดกัน ระเบิดมือพลังรุนแรงมาก มีผลอย่างชัดเจนศัตรูจำนวนมากมาย ศัตรูโยนระเบิดมือมาทางคุณจำไว้หลังจากยิงชนวนระเบิดออกมาหกนาทีแล้วมันจะระเบิด
เฮ้ย <laughs> มองก่อนเลย
ดังนั้นอย่าปล่อยให้ระเบิดอยู่ในมือนานเกินไป
อ๋อ สามารถดองสลักได้ฮะ อ่าเนี่ยดองสลักได้
ไปที่สนามฝึกต่อไปเริ่มการฝึกต่อสู้จริง
อุ้ย อุ้ย อัดหน้าเลย เมื่อกี้สามวินะ เมื่อกี้สามวินะ เอาจริง คือแบบเมื่อกี้ เมื่อกี้เป้าขยับปุ๊บปุ๊บปุ๊บ พอ พอครั้งที่สามปุ๊บระเบิดเลย <laughs> แนะนำแค่สองวิพอ ต่อไปอะไร
ท้ายแล้วมันคือการฝึกต่อสู้เสมือนจริงให้ทุกคนเตรียมตัวให้พร้อมเอาชนะศัตรูที่ปรากฏให้ได้
อ๋อ สักครู่นะครับ อารมณ์ Call of Duty มาอีกแล้ว อ่ะ เดี๋ยวเช็คให้ทั่วก่อน เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ห่ำเอ้ย
จากโจมตีศัตรูแล้วแสดงการแจ้งฮิต
บรรจุ เฮ้ย เดี๋ยว อ๋อ มันไม่ต้องกดค้างนี่หว่าเวลานั่ง บรรจุ
หลังจากถูกโจมตีต่อเนื่องอาจตายได้ หลังจากได้รับบาดเจ็บแล้วให้รีบหาที่ทางเพื่อหลบจะทำให้ฟื้นฟูเลือดได้
อ๋อ ฟื้นฟูเลือดได้นะ คือ recover ได้นะฮะ เวลาโดนยิงอะไรเงี้ย เออ อารมณ์ประมาณเหมือน Call of Duty อะไรอย่างเงี้ย headshot โชว์เลย อ่า double tap อืม อ้าว ศัตรูมา อย่ายุ่ง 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 เฮ้ย ยุ่งจังเรา ยุ่งจังเรา เฮ้ย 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 อย่ายุ่งดิ เฮ้ย reload อยู่ แป๊บนึง โอ้โห ระเบิดยัง <laughs> ไม่โดน โอเค เฮ้ย เป็นพก โอเค ยิงหัว เฮ้ย โอ้โห หลบกัน อุ๊ย โอ้โห เมื่อกี้เกือบโดน โดนแล้วล่ะ เฮ้ย เหลือเก้านัด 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 ยิงยังเลย
จากศัตรูจะได้รับแต้มต่อสู้
โอเค
สามารถใช้แต้มต่อสู้เรียกความช่วยเหลือได้
วางปืนกลนะ โอ้โห Call of Duty ชัดๆ มาแล้วแบบแอดอง advance มาแล้ว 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 อีกหน่อยคงมี item ขายฮออะไรอย่างเงี้ย เออ เหมือน Battlefield นะ โอ้โห แล้วยิงอย่างแม่นนะ เก็บได้นะกด E เอาช่วยกันยิง double kill เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กระสุนหมด
คุณได้จบหลักสูตรการฝึกทหารใหม่แล้ว ไปที่ทางออกเพื่อพบกับกองทัพ เป้าหมายเดดไอแลนด์
ฮะอะไรนะ เกาะแห่งความตายเหรอ <laughs> Dead Island เกาะแห่งความตายชิบหายแล้วมีผีปะเนี่ย ได้ของละ อะไรเนี่ยนี่มีอีกเหรอ ฮะเอาก็ได้เอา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 เพื่อของรางวัลวะ อ๋อมันจากประเทศจีนนึกว่าเกาหลีภาษาก็คล้ายกันเลยคือแบบโลโก้โลโก้อย่างเงี้ยเออคล้ายกันเลย อันนี้อันนี้เล่นจริงใช่ไหม เล่นกับบอทนี่หว่า ตายแล้ว ใจเย็นดิ ใจเย็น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  ไม่ได้คิวใครเลยเนี่ยเฮ้ย ลูกน้องลูกน้องเก็บหมดเลย ไม่เลงก็ได้วะ เฮ้ยข้างหลังโอ้ยแล้วแม่งเกิดอย่างนี้เลยเหรอ เมื่อกี้ท่าฟันเหมือน Call of Duty เลย เดี๋ยวเอะอะอะไรก็ Call of Duty Call of Duty ก็มันจริงปะล่ะ คือมันคะคือมันเหมือนเลยอะ ยิงตามเลเซอร์นะ อะไรวะเมื่อกี้นี้ item ฟ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะตาย เฮ้ย กระสุนเฮ้ยโอ้โห sniper โอ้โหยิงคืออะไรวะ เดี๋ยวกูนอกเหรอเฮ้ยอุ้ยเดี๋ยวใจเย็นดิปะโต้ ไม่อะไรวะข้างบนอ๋อ เร่งยศเหรอ จะดีวะ เฮ้ยเฮ้ย แต่อยู่เงี้ยหลบแต่อยู่เงี้ยหลบแต่อยู่เงี้ยหลบแต่อยู่เงี้ย เนี่ยไปไหนไม่ได้จริงๆนะเนี่ยโดนล้อมเนี่ย จุ ต้องไปจุดตรงกลางนะฮะ อารมณ์ line of sight เลยอย่างเงี้ย ปืนแม่นทั้งแม่นทั้งคมอ่ะ ไปเล่นกับคนอื่นนี่จะไหวไหมเนี่ยโอ้โหปืนแม่นๆอย่างนั้นเลย เฮ้ย โชว์เข้าให้โชว์ยูเคนโชว์ยูเคน หลังหลังหลังข้างนี่โชว์โชว์ทุบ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  ใจเย็นใจเย็น ไหนมีเอาวะ ฟาวเบิร์ไปแล้ว เฮ้ย อุ้ย โอ้โห ไม่มีปืนพกอะโอ้โหตอนในมายิงเนี่ยบ้าป่ะเนี่ย เอ้ยโดนล้อมเนี่ยโอ้โหบอดล้อมบอดล้อม เฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้ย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 ใจเย็นใจเย็นโอ้ยโอ้ย อะไรเนี่ยอืดเหรอ แน่นชุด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  ไม่มีแน่นชุดด้วยวะ โอ้มีแน่นชุดด้วย โอเคจบแล้ว <laughs> ไม่มีแน่นชุดด้วยเอ้ามีอีกแล้วเหรอตั้งค่าประเภททหารดัดแปลงปืนอ๋อ โอเคได้ค่ะได้ค่ะ อ๋อแต่งปืนได้ค่ะแต่งปืนได้แล้วแม่งพูแปลซะตรงเลยแต่งปืนไอ้แปลงปืน อะไรเนี่ยติดตั้ง skill มี skill ด้วยเหรอโอ้โห line of sight แล้วอย่างเงี้ยผสม line of sight แล้ว ถาวรด้วยโอ้โหอารมณ์ line of sight มาอีกแล้ว <laughs> skill ช่วยเหลือ คืออะไรวะโอ้โห ยาแก้ปวดทำไมไม่เรียกยาเพิ่มเลือดวะแปลซะตรงเลย ติดตั้ง support อืมนี่นี่นี่ไอคีโกโอ้ว่าแล้ว Battlefield อารมณ์ Battlefield มาอันนี้อารมณ์ Battlefield มาแต่เออแต่ก็ดีไม่ขายถาวรถ้าขายถาวรนี่ map พังอะเชื่อพี่ <laughs> เชื่อตูเชื่อตู <laughs> อ่ะติดตั้งโอ้สามสิบวันแล้วซื้อแล้วด้วยนะ ซื้อแล้วด้วยนะ อะไรเนี่ยยังมีอีกเหรอ ฮะ มีแค่เหรออ่าเอาให้จบเอาให้จบโอ้โห กี่แมตช์วันนี้จะจบเนี่ย มีการบ่นเล็กน้อยฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เป้าหมายถูกกำจัดแล้ว
โอ้โห
เปลี่ยนแม็กก่อน
เฮ้ย ยัดแค่ จี สิบแปด
เรียบร้อยแล้วเป้าหมายถูกกำจัดแล้ว
โอ้แต่ยิงดีดว่ะ จุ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  ไม่ได้ยิงใครเลยบอทแย่งหมดเลย
เรียบร้อยแล้ว บรรจุกระสุนคุ้มกันด้วย
มีมี มีแอนิเมชันแบบทำแบบทำเป็นเจ็บด้วยนะแบบแบบเหมือน Call of Duty อ่ะเวลาโดนยิงนัดแรกแล้วมันล้มอะไรเงี้ย แต่มันไม่ตายหรอก เก็บหมด
เข้ามาสิ เป้าหมายถูกกำจัดแล้ว
จุ เป้าหมายถูกกำจัดแล้ว
เป้าหมายถูกกำจัดแล้ว
กำจัดแล้ว โอ้โหบานเลยบานเลย
เข้ามาสิ
จุ โอเคเกิดการเรียนรู้ครับ จุ เฮ้ย เฮ้ย จุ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  โอ้ขึ้นบันไดแล้วแม่งเก็บปืนด้วยนะ มันเห็นมันเห็น
เข้ามาสิ บรรจุกระสุนคุ้มกันด้วย
ต้องหมอบแล้วจังหวะนี้ถ้ายืนแม่งก็โดนยิงอ่ะ ไม่โผล่ไม่โผล่เอ้า มาคว้างระเบิดมานะเอ้ย
เข้ามาสิ
พอตามหลักของเกมนี้ คืออยู่ที่สูงได้เปรียบสุด
เปลี่ยนแม็กก่อน
เออ ทำไมวะนะ
เป้าหมายถูกกำจัดแล้ว
เป้าหมายถูกกำจัดแล้ว พอระเบิดไปแล้ว ไก่ล่วงแล้ว ไก่ล่วงแล้วไก่ล่วงแล้วไก่ล่วงแล้วจังหวะนี้ไก่ล่วงแล้วจังหวะนี้เป้าหมายถูกกำจัดแล้วคว้างระเบิดไปแล้วแต่ทำไมไม่คว้างวะ นี่แน่นี่แน่เข้ามาสิเข้ามาสิ เอ้ยแน่นชุดแน่นชุดไอ้ขี้โกง โกงขี้โกงขี้โกงขี้โกงไอ้ขี้โกง เดี๋ยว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  จูวันเต็ปแล้วยัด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 ลูกหมด หมด ยัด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 โอ้โหนี่ยัดไปเยอะแล้วเนี่ย เป้าหมายถูกกำจัดแล้วเมื่อไหร่มึงจะตายวะไอ้หำไอ้อือ โอ้ยกระสุนหมดหงุดหงิดวะ เผือกเผือกอย่าเผือกลูกอย่าเผือก
คุ้มกันด้วย
เฮ้ย เฮ้ยโอ้ย โอ้โหถ้าเล่นจริงๆแล้วโดนลุมนี้คือตายอย่างเดียวนะเอาตรง ตายอย่างเดียวตายอย่างเดียว
เปลี่ยนแม็กก่อน
เดี๋ยวบรรจุเอออ้าวแนนชุดแนนชุดตายแล้ว แนนชุดตายแล้วบอทเก็บ <laughs> บอทเก็บ เออแล้วแม่งนิ่งอย่างนี้ด้วยนะโอ้โห ไม่มีมีทรงมิสิกไม่มีเพลงแบบอลังการอะไรอย่างนี้เลยเหรอ โอเคจบยังจบยังเออจบแล้วครับ โอเค ต้องต่ำก่อนเลยเวลสิบเก้าจะเป็นผู้เร็วสูงสูงโอ้ยเอาเวลต่ำๆก่อนเอาเวลต่ำๆก่อนตอนนี้ก็กำลังเกิดการเรียนรู้ครับ <laughs> นะ โอ้รับของขวัญ ยังไม่ติดตั้งยังไม่ติดตั้งอ๋อมันเป็นทหารจีนนะทหารจีนไม่ใช่เกาหลีอะแต่โลโก้แม่งมันตอนแรกผมก็นึกว่าภาษาเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยเออมันพอเข้าไปจริงๆอ้าวทำไมมันเป็นรูปดาวแม่งอ๋อที่ไหนได้ทหารจีนนะแล้วถือปืน มันคล้ายๆประมาณอะไรอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะใครอยากเล่นก็แอดมาแล้วกันนะโอเคตูบีก็ตูดีเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีฮอฟ อย่าลืม subscribe ด้วยนะ